มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ สาม เตือน สามสิบแปด จังหวัด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน ซึ่งมีผลกระทบจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่ สาม ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงนะคะ จึงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ โดยเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพอากาศวันนี้สำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ